สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ อยู่กับปุ้ยวันนี้จะเป็นอะไรไม่ได้เลย นอกจากรีวิวรถไถมือสอง คันนี้ที่อยู่กับปุ้ยนะคะ เป็นรถมือสองจากค่ายอิเซกินะคะ เป็นรุ่น เอ็น ที ห้าสี่สอง ขนาด สี่สิบสอง แรงม้าของเรานั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะ ปุ้ยจะบอกว่าคันนี้ผ่อนได้นะคะ ผ่อนแบบรายปีด้วยนะคะ ผ่อนนานสูงสุด ห้า ปีเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะมีรถใช้นะคะ แบบราคาเบาๆนะคะ เป็นมือสองที่ผ่อนได้และผ่อนได้แบบรายปีนะคะ ฟังทางนี้เลยนะคะ วันนี้ปุ้ยจะมาบอกว่าน่าใช้มากๆเลย ถ้าพี่ๆทุกท่านรับคันนี้ได้นะไปเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันค่ะ สำหรับ สี่สิบสอง แรงม้าคันนี้นะคะ ปุ้ยไม่ได้ทำสีใบดันให้นะคะ สีก็จะไปตามสภาพแบบนี้เลยนะคะ ล้อยาง ล้อยางก็จะมีรอยขีดข่วนจากการใช้งานเดิมอยู่บ้างนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดรับสภาพตรงนี้ได้ สามารถติดต่อสอบถามปุ้ยเข้ามาได้เลย ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเรื่องยางนะคะ ยาง เขาจะมีรอยขีดข่วนจากการใช้งานเดิมนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนน้ำมันคันหน้าของเหลวเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลย ลูกหมากก็เป็นของใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีร่องรอยบริเวณตรงนี้นะคะ ที่อาจจะแตกอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงกันดูบ้างนะคะสำหรับ สี่สิบสอง แรงคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบนะคะ ตอนนี้ปุ้ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยพร้อมกล่องโซล่านะคะ ห้องบริเวณห้องเครื่องก็ขาวสะอาดนะคะ สำหรับแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่คู่ตัวนะคะ ยังใช้งานได้ตามปกติเลย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกรองอากาศกันดูบ้าง สำหรับคันนี้นะคะ มีกรองอากาศสองชั้นนะคะ เป็นกรองอากาศตัวนอกและกรองอากาศตัวใน เปลี่ยนมาให้ทั้งสองลูกเลยนะคะ สวยงามน่าใช้มากๆค่ะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นเทอร์โบนะคะ บริเวณห้องโดยสารก็กว้างนะคะ เบาะนุ่มๆสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ตามสรีระของผู้ขับได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันดูบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ เปลี่ยนใหม่ ก็คือแขนกลางนะคะ แล้วก็แขนปรับด้านข้าง ได้ของใหม่เลยนะคะ แล้วก็โซ่ข้างทั้งสองข้างเลยนะคะ ระดับน้ำมันไฮดรอลิกปกติเลยนะคะ เปลี่ยนมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวปุ้ยจะมีทดสอบไว้ท้ายคลิปนะคะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ แขนจะเป็นแขนกำปูนะคะ ไม่ได้เป็นแขนเดี่ยวๆเหมือน สี่สิบ แรงนะ ตัวนี้ บริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่เติมน้ำมันไฮดรอลิกนั่นเองนะคะ หลังคาค่ะ หลังคาไม่ได้มีรอยแตกรอยเย็บใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูระบบเกียร์กันดูบ้าง คันนี้เป็น แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังด้วยเกียร์ synchro shuttle บริเวณคอพวงมาลัยนะคะ สำหรับตัวนี้ ตัวนี้เรามีที่ชาร์จไฟให้ด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้าไร่นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่โทรศัพท์หมดก็สามารถชาร์จตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็เตรียมจุกชาร์จไปละกัน และทั้งหมดนี้ก็คือรถไถอิเซกิมือสองที่สามารถผ่อนได้นะคะ สี่สิบสอง แรงม้าคันนี้ผ่อนได้นะคะ จะเซ็ตมาให้ตัวรถกับดันดิน่าเท่านั้นนะคะ ดาวน้อยผ่อนสบายนาน ห้า ปี สนใจทักหาปุ้ยได้เลยค่ะ ไปเดี๋ยวปุ้ยพาไปชมวิดีโอการขับเคลื่อนใช้งานสำหรับคันนี้กัน พี่ๆท่านใดนะคะ อยากจะชมตรงด้านไหนเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาหาปุ้ยหรือแอดไลน์เข้ามาหาปุ้ยได้เลยนะคะค่ะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่อิเซกิกำแพงเพชรนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสลกบาท อำเภอขานุวรักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชรของเรานั่นเองนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆ เชิญเข้ามาทดลองขับได้เลยค่ะ เปลี่ยนค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรถไถอิเซกิมือสอง สิบสอง แรงม้าคันนี้นะคะ ที่ผ่อนได้เนาะเราไปชมบริเวณรอบคันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันดูบ้างสำหรับคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้งานมาแล้ว เก้าร้อย กว่าชั่วโมงนั่นเองนะคะ ปุ้ยจัดเซตมาให้ตัวรถดันดิน่านะคะ ตัวรถดันดิน่านะ ดาว น้อยผ่อนนานสูงสุด ห้า ปีนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาหาปุ้ยได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะ หรือสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยู่ใกล้บริเวณกำแพงเพชร ตากสุโขทัยนครสวรรค์นะคะ สามารถเข้ามาดูได้เลยที่อิเซกิกำแพงเพชรตั้งอยู่ที่ตำบลสลกบาทอำเภอขานุวรักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชรของเรานั่นเองนะคะ หรือจะ add ไลน์ให้ปุ้ยส่งรูปให้ดูก็ได้นะคะสำหรับทุกพี่ๆท่านใดที่อยากจะทำสัญญานะคะ เราบริการจัดเก็บเอกสารถึงบ้านเลยนะคะ แล้วจะส่งรถให้ถึงบ้านด้วยนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย สุดท้ายนี้ปุ้ยก็ขอฝากช่อง YouTube น้องปุ้ยแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามรับชมการรีวิวรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองต่างๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ